คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับเปิดไพ่ขึ้นมามีไพ่ The Alchemist นะครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นำพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกในเรื่องงานมาสู่คนเกิดวันจันทร์ครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลดีกับคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเรื่องสำคัญสำคัญให้ต้องตัดสินใจและไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจขอให้ตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็คิดให้ถี่ถ้วนนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้านายหัวหน้างานเห็นความสามารถเห็นศักยภาพบางอย่างในตัวเรานะครับมอบโอกาสดีๆในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับไพ่สามเหรียญจะพูดถึงในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดีในเรื่องงานนะครับติดขัดปัญหาใดก็มักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่แปดคทาไพ่ที่แสดงถึงความสำเร็จนะครับและเป็นความสำเร็จแบบก้าวกระโดดของคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องงานด้วยนะครับรวมถึงไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ในเรื่องงานก็ได้นะครับบางคนอาจจะได้รับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับหรือใครที่อยากจะเปลี่ยนสายงานหรือว่าย้ายงานก็จะเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแล้วย้ายแล้วไม่ด้อยไปกว่าเดิมเลยนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเผลอๆจะดีกว่าเดิมแบบก้าวกระโดดด้วยซ้ำนะครับคนเกิดวันจันทร์ครับในเรื่องของการทำงานนะครับยังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าธุรกิจที่ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการหรือธุรกิจของคุณจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับเป็นช่วงเวลาที่หากต้องเจรจาตกลงต่อรองกับใครในเรื่องงานไม่มีเสียเปรียบและนอกจากจะไม่เสียเปรียบแล้วยังสำเร็จได้ด้วยดีอีกด้วยนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนค้าขายการค้าการขายจะดีนะครับได้คนดีมีฝีมือมาช่วยงานมาเป็นลูกน้องนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายมีเกณฑ์ที่จะ ได้ขยับขยายสาขาสำหรับใครที่ค้าขายแบบเป็นลักษณะของแฟรนไชส์ก็มีเกณฑ์จะได้ขยับขยายนะครับ รวมถึงเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการย้อนกลับไปนิดนึงนะครับต้องบอกว่านอกจากธุรกิจจะไปได้สวยไปได้ดีแล้วยังมีเกณฑ์ได้คนดีมีฝีมือมาร่วมหุ้นด้วยนะครับคนเกิดวันจันทร์ครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานย้ายงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับคนเกิดวันจันทร์หรือหากใครที่กำลังตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่างแดนต่างประเทศต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ไปสมดั่งใจครับคนเกิดวันจันทร์ ส่วน พนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าลูกจ้างหรือว่าคน ที่ทำอาชีพทั่วไปนอกเหนือจากที่กล่าวมาจะเป็นช่วงเวลาที่การงานไปได้สวยไปได้ดีมีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าเติบโตในสายงานในสายอาชีพที่ทำนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบโปรเจกต์ใหญ่หรือว่ามอบโครงการใหญ่มอบโอกาสดีๆในเรื่องงานให้ได้แสดงฝีมือครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์ในช่วงสิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ผ่านไปนะครับใครที่กำลังหางานอยู่สมัครงานอยู่ก็ขออวยพรให้ได้งานสมดังความตั้งใจนะครับดวงชะตาการงานเปิดออกกว้างต้อนรับพลังงานดีๆและความสำเร็จที่จะมาถึงที่เหลือคือความพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจของตัวคุณครับคนเกิดวันจันทร์ดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันจันทร์มีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิตการที่คนเกิดวันจันทร์การเงินในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีไม่ขาดครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้ามีเงินพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับไพ่ The Star จะพูดถึงใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมารอคอยเงินก้อนใดอยู่หวังเงินก้อนใดไว้หรือหากมีปัญหาในเรื่องเงินก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์การเงินของคุณนั้นมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune จะพูดถึงการมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามานะครับหรือหากจะลงทุนทำอะไรก็สำเร็จได้ขอเพียงอย่างเดียวสิ่งที่จะลงทุนต้องเป็นสิ่งที่ตัวเองมีความรู้มีความเข้าใจนะครับอย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความรู้หรือรู้จากแค่ปากคำคนอื่นบอกเล่านะครับให้ระวังแบบนี้ถ้าไม่โดนหลอกโดนโกงก็อาจจะทำให้คนเกิดวันจันทร์นั้นเกิดความเสียหายในเรื่องเงินได้เพราะฉะนั้นอยากจะลงทุนอะไรต้องศึกษาให้ชำนาญมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นนะครับและนอกจากจะทำให้คุณรอดพ้นจากความเสียหายในเรื่องเงินแล้วยังจะนำพา กำไรหรือว่านำพาผลตอบแทนที่ดีกลับมาให้กับคนเกิดวันจันทร์ด้วยนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าการเงินดีมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางครับรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องเงินใครที่ตั้งใจจะมีบ้านมีรถก็จะสำเร็จได้สมดั่งหวังสมดั่งใจนะครับสิ่งที่ต้องระวังเพียงอย่างเดียวคือยังเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นยังมีหลายๆสถานการณ์ที่มักจะใช้เงินตามอารมณ์ใช้เงินตามอำเภอใจเพราะฉะนั้นนะครับให้คิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยอะไรที่ไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนนะครับก็เว้นได้เว้นไปก่อนก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันจันทร์มีไพ่หนึ่งเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้ไพ่ใบนี้นอกจากพูดถึงการเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้แล้วยังจะพูดถึงความโชคดีที่จะพลิกชีวิตคนเกิดวันจันทร์ได้เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนเกิดวันจันทร์ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าโชคลาภจะนำพาความร่ำรวยหรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของเรานะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์ยังมีไพ่ราชินีแห่งถ้วยที่จะพูดถึงโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีความเกี่ยวพันกับมารดาหรือสุภาพสตรีในครอบครัวนะครับรวมถึงเด็กเล็กๆเด็กในบ้านนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญเป็นตัวแทนของเด็กเล็กๆเด็กในบ้านที่จะนำพาความโชคดีมาให้ครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำให้คนเกิดวันจันทร์นั้นทำบุญ ด้วย สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับหรือว่าทำสังฆทานน้ำก็ได้เช่นกันนะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะครับก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ได้ดีเนื่องจากว่าไพ่ราชินีแห่งถ้วยนั้นตั้งอยู่ในตำแหน่งนะครับที่หนึ่งและเป็นไพ่ที่พูดถึงธาตุน้ำนะครับโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์จึงมีความสัมพันธ์กับธาตุน้ำครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดวันจันทร์มีไพ่สิบเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนั่นหมายความว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้คนเกิดวันจันทร์สุขภาพดูดีไม่มีอะไรให้กังวลใจมากนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่หากไม่เจ็บไม่ป่วยก็จะเป็นช่วงเวลาที่แข็งแรงกระชุ่มกระชวยดีหรือหากใครเจ็บป่วยในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะเป็นช่วงเวลาที่ฟื้นตัวฟื้นไข้ได้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไพ่ราชาแห่งคทาจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นดูมีพลังงานด้านบวกนะครับเข้ามา support จิตใจหรือว่ามี energy ในการทำสิ่งต่างๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นดูมีไฟนะครับในการทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะทำมีพลังเยอะในช่วงนี้นั่นเองคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไพ่หนึ่งคทาก็เช่นเดียวกันจะพูดถึงสถานการณ์สุขภาพที่ไปในทิศทางบวกนะครับเรียกได้ว่าดูจะแข็งแรงกระชุ่มกระชวยครับทั้งนี้ทั้งนั้นคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่มีไพ่ที่บ่งชี้ถึงความอันตรายขึ้นมานะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทไม่ใจร้อนนะครับในเรื่องของการขับรถขับลาไปไหนหรือเดินทางไปไหนนะครับขอให้คิดถึงความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนร่วมทางนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับสิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ดวงชะตาความรักคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์มีไพ่สามถ้วยขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นครับ ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ไปในทิศทางบวก หรือว่าความรักความสัมพันธ์นั้นดูจะสนิทแนบแน่นนะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนจากเพื่อนไปเป็นแฟนก็ได้เช่นกัน ไพ่สิบถ้วยจะพูดถึงใครที่พาคนที่คบหาดูใจอยู่ไปเปิดตัวกับเพื่อนฝูงคนในครอบครัวนะครับ ก็จะได้รับการตอบรับทางบวกกลับมาครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับ นอกจากความรักความสัมพันธ์ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะดีแล้วนะครับ ยังเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้พูดคุยวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ หรือเรียกได้ว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างพาไป ลงรายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวของอีกฝ่าย ไปรู้จักครอบครัวของอีกฝ่ายมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับ หรือหากใครที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะคืนดีกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ กลับมารักกันได้นั่นเองครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ ถ้า คนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่ยังโสดอยู่ไพ่ราชาแห่งถ้วยจะพูดถึงการมีเกณฑ์ได้พบได้เจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ จะเป็นชายหรือหญิงที่อายุมากกว่าเราก็ได้นะครับ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นกันนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับรักทางไกลไม่ใช่ว่าไม่ดีหรือเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าจะต้องดูให้ดีเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ พวกที่เป็นสแกมเมอร์นะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นชาวต่างปลอมเป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ หลอกเราให้เราโอนเงิน หรือว่าให้เราทำนู่นทำนี่แล้วก็ดูดข้อมูลนะครับ ในโทรศัพท์มือถือในคอมพิวเตอร์ของเราไปต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับคิดจะรักใครต้องรักอย่างมีสติ แล้วก็เปิดตาเปิดใจให้กว้าง แล้วคุณจะพบเจอความรักที่ดีที่รอคอยคุณอยู่ครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านไป สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว จองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับ สำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเรา เราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ